สวัสดีครับ ผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Suzuki Swift สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็น Suzuki Swift จี แอล นะครับ หรือว่าตัวเริ่มต้นของเรานั่นเอง ก็ตัว จี แอล นี้ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะครับ พร้อมฝาครอบ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบแปะด้านข้างนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกในตัว จี แอล จะไม่มีมาให้นะครับ สำหรับรถคันนี้ก็ติดฟิล์มเป็นเบอร์ หกสิบ นะครับ สามบานหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็เป็นเบอร์ แปดสิบ ด้านข้างสองข้างนะครับ อ่า อันนี้เป็นเบอร์ หกสิบ นะครับ สามบานหน้า แล้วก็ข้างด้านหลังจะเป็นเบอร์ แปดสิบ นะครับ ส่วนตัวมือจับก็จะเป็นใช้มือเปิดล็อกได้เลยนะครับ เป็น Keyless Entry นะครับ ตัวนี้เปิดได้เลย ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็จะคล้ายๆกับตัว จี แอล เอ็กซ์ หรือว่า จี แอล Plus ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมรอบๆรถกันเลยครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวรถนะครับ มีแผ่นปิดสัมภาระ แล้วก็มีไฟที่ไฟส่องด้านหลังนะครับ ที่สามารถเปิดเป็นออโต้ก็ได้ หรือว่าจะปิดไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือของแม่แรงนะครับ สำหรับเปลี่ยนล้อ อ่า แล้วก็ในตัวรถ Suzuki Swift นะครับ ทุกรุ่นก็จะไม่มียางอะไหล่มาให้ จะเป็น เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ที่อยู่ข้างใต้รถ แบบนี้นะครับ ก็เปิดจากพรมได้เลย อันนี้ก็จะเป็นภายในรถกันนะครับ สำหรับตัว จี แอล ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเพลงมาให้นะครับ ที่พวงมาลัย แล้วก็พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ตัว จี แอล นี้ก็จะเป็นวิทยุมาให้นะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลกับแถบด้านข้างจะเป็นสีขาวครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่า ตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะมีทิป A ทิป B แล้วก็ไมล์รวม แล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็น ตัววัดรอบนะครับ ด้านขวาจะเป็นจับความเร็ว ส่วนปุ่มตรงนี้ ก็จะเป็นเลือกบอกได้ว่าอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ average แล้วก็น้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ตอนนี้วิ่งไปสักพักเดี๋ยวมันจะขึ้นมาครับ แล้วก็อันนี้เป็นกี่กิโลลิตรแบบเรียลไทม์นะครับ อ่า ก็จะมีเท่านี้ครับผม หน้าจอก็จะบอกเวลาแล้วก็ อุณหภูมิแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ Suzuki Swift GL นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆได้เลยครับ ที่เพจ BLACK Suzuki Automobile นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ